มาแล้วฮะ เมื่อกี้โทรไปตามโนอึลมา โนอึลบอกว่า เอ้า เริ่มเลย เริ่มเลย จะไม่มีคนตาม ผมก็ต้องตาม ไม่ได้ ช่วงนี้แบบ นะครับ ผมเชิญไปแล้วนะ คุณลี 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 คุณลีอยู่ไหน มาแล้ว โอ้ยหนอ ฟ้าวมาสักเตอเนาะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับความรักที่
ใครนะครับ
ผมไม่รู้ว่าผมจะตอบแทนยังไง
ใครที่ยังไม่ได้ดู ดูได้เลยนะครับ เอ้า
รักเธอมากกว่าสิ่งใด
หาย เชิญใหม่อีกรอบแล้ว
จะกอดเธอไว้
วันนี้ผมแบบ set
ไม่ว่ามันจะนาน
up live ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ก็เลยขอถือโทรศัพท์แทนนะครับวันนี้
อยากให้รู้ ว่าที่
ผมจะพาคนดูไปพร้อมกัน
เธอจะไม่รักไม่แค่มากเท่าไหร ก็สำหรับฉัน มันมากไป จะสื่อความหมายให้เธอเข้าใจผ่านเสียงเพลง ขอบคุณที่เธอไม่รู้หัวใจ ที่ได้มีเอาไว้
โนอึลเข้าไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องให้
รวมขอ ยอมรับ ยอมรับแล้วนะ ยอมรับแล้ว
จะให้ไปมีคน
ยอมรับแล้วโนอึลเข้าแล้ว อยู่ไหนเนี่ย มาแล้วครับ เฮ้ยแต่มัน โทรศัพท์ อะไรไม่รู้ลูกห้องเนี้ย คือแบบพอโทรศัพท์มันร้อนแล้วมันก็ค้าง
โอเค ขอ power bank หน่อยลูก
ไปไหนมา
กินข้าว
มาสายนะ
ใช่ ขอโทษที
ไอ้ไม่เป็นไรแต่ว่าทุกคนถามหาแต่โนอึล
สวัสดีครับทุกคน อยู่ข้างนอกนะเจอหนวกหูนิดนึง
ใช่ นี่ให้ทุกคนบอกเลยว่าผมโทรตามโนอึลมาไลฟ์
ใช่ เมื่อกี้อยู่ๆก็โทรมานี่ก็ลืมไปเลย แล้วก็แบบ เอ๊ะ โทรมาทำไม ก็เลยโทรก็รับมีไลน์
เนี่ยพรุ่งนี้เดินทางกี่โมง
พรุ่งนี้เดินทางช่วงเช้าครับผม
ช่วงเช้า กี่โมงอะอ๋อเออโอเคช่วงเช้าขอโทษขอโทษลืมนึกว่าคุยส่วนตัวไลฟ์อยู่ <laughs> แล้วช่วงเช้า
แรงมาก
อาจจะเป็นสักเที่ยงเที่ยงก็ได้เนาะ
ใช่ใช่
อืม เออ
เออ กินข้าวยังกินข้าวยัง
กินไม่ลงอะเพิ่งปล่อย MV เมื่อกี้เพิ่งแบบเพิ่งปั่น จากปั่นเทรนมาปล่อย MV มา
ต้องมันมา ใช่ใช่
อิ่มมันอิ่มอกอิ่มใจ ภูมิใจแบบทำเองแบบโอ้ happy เลย
นี่ฟอร์ดมาฟอร์ดบอกสวัสดีครับพี่ปี้
เอ้ยปอดเข้ามาเปล่า เหงาไหมน้อง เหงาร่วมพอกันไหม เอางี้ แล้วกันผมจะโยนก้อนหินถามทาง เมื่อกี้เห็นน้องปักด้วยนะ ควรให้หมด
เห็นอะไรนะ
เห็นน้องปัก ปักไฟ
มันปังอะไร
อยู่ไหมไม่รู้ชวนไปก่อนละกัน
อ่า
ไม่เป็นไร น่ารู้ เฮ้ย เดี๋ยวลงไลฟ์ไปแต่งรูปดีกว่านี้ถ่ายรูปชุดนี้มาด้วยทุกคน รอเลย
วันนี้บอสเขาแต่งตัวหล่อนะทุกคน
เฮ้ย เราต้องเปลี่ยนลุคบ้าง
งงมากอยู่ อยู่ๆก็แบบใส่เสื้อเชิ้ตขาวมาทำงาน
เฮ้ย มันต้องแบบนิดนึง ถ้ายังไม่ได้ดู MV มั้งครับไปดู MV ได้แล้วนะตอนนี้ฮ่าฮ่าเฮ้ย ใครส่งคำเข้าเรื่องมาอ๋อ ไม่เป็นไร นี่เดินทางปลอดภัยนะ
ได้เลย เดี๋ยว จะเล่นสวนสนุกเผื่อนะ
เนาะก็จะสนุกด้วยเหรอ
เพราะว่าลงเหมือนแบบ ลงที่มันจัดงานเขาเรียกอะไรนะที่สถานที่จัดงานอ่ะ
อ๋อ
อยู่ในสวน
โอ้ยเก๋มาก เล่นเผื่อด้วย
โอ้
ดื่มน้ำเปล่าเลย
เธอไม่รู้
เขามีคนบอกว่าบอสไอไม่หายเลยไปหาหมอหรือยัง
หามาแล้วครับผมเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเอฟเฟกต์หลังจากไข้หวัดใหญ่ครับ คือก่อนเนี่ยว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ เฮ้ย ไข้หวัดใหญ่ทุกคนได้ยินไม่ผิด มันเป็นหลอดลมอักเสบอะแล้วทีนี้เหมือนแบบช่วงนั้นนะที่แบบ ใช้เสียงร้องเพลงบ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบเรื้อรังแต่ตอนนี้ก็งดน้ำเย็นงดของทอดอยู่นะครับ
เมื่อไหร่จะหาย
แต่ว่ามันก็ใกล้หายแล้วแหละแต่ว่าผมรู้สึกว่า กินยาละลายเสมหะทุกวันเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไปเอ็กซเรย์มาก็ยังไม่ได้เป็นอะไรเดี๋ยว นี้ว่าจะไปหาอีกรอบหนึ่ง ถ้าพรุ่งนี้ว่างก็จะไป เออใช่พรุ่งนี้ว่างหรือเปล่า หรือพรุ่งนี้จะไปเช็คหมออีกทีหนึ่งว่าหมอผมยังไม่หายไอเลยกินยาหมดแล้วเนี่ย
อืม
อืม หรอ
ช่วงนี้ฉันปวดคอมาก
ทำไมเล่นเบส
ไม่รู้น่าจะใช่
ฟิตหุ่นไงเล่นท่าเล่นไหล่เล่นไหล่งั้นจะปวดช่วงนี้
ใช่
อ่า ไหเขาเรียกว่าอะไรนะไหปลาร้า หลังคอใช่ไหม มันเกร็งไงใช่ไหม
ใช่มันตึงมันตึงมันตึงใช่
ตอนเล่นก็เป็นเหมือนกัน
โอ้
ทุกคนไปปั่นวิวกันได้นะครับผมยองวัน MD Official ไว้ปล่อยแล้วนะครับ สามารถไปดูได้นะครับผม มีอยู่ในนั้นด้วย หนิง หนิงหนิงหนิง
นี่เริ่มง่วงแล้วเนี่ยพออิ่มปุ๊บง่วงเลย
เจด้วยอ่ะ เออ
See you in ยับนะเอ้ยมี อย่าลืมไปซื้อมาดูกันนะทุกคน
มียับนะครับรักษาสุขภาพ แล้วอย่าลืมไปซื้อบัตรนะครับผมที่เดอะคอนเสิร์ตนะครับผมมาเจอกับพวกเรานะ
โนยังไม่ถึงบ้านเหรอยังไม่ถึงบ้านครับ
อยากเจอ ทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ Exclusive Fan Day สิงคโปร์ด้วยนะครับผมก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วเนาะใช่ไหม เฮ้ยอะไรเนี่ย ผมพูดอะไรเนี่ย ไม่ใช่สิ fan meeting สิงคโปร์ ของ Love in the Air
อ๋อใช่
เราจะเขาเรียกว่าไงสิ้นสุดการเดินทางแล้ว นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้เดินทางกันต่ออีก
ใช่จะเป็น ที่สุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับ Love in the Air
ฝากด้วยนะครับทุกคน ไม่ กินข้าวดึกจังไม่อ้วนเหรอ
โอ้ยมัน จองคิวได้ตอนนี้ก็เลยเพิ่งกินเสร็จ
โอ้ กินข้าวก่อน กินร้านแบบนี้เลย
ใช่เป็นร้านหมูย่าง
ร้านโปรด
ได้
โปรดปราน Hello the fans สวัสดีครับ
ครับ
ผมว่าที่ผมไม่หายไอเพราะว่าผมแบบ ชอบร้องเพลง ใช้เสียง ผมเราจะไป มันบอกว่ากินก่อนเลยเอาไงดีทุกคนหรือว่าจะให้โนนไปกินข้าวก่อนดี
ไอ้โอ๊ย
มาเชิญสวัสดีครับ
สวัสดีเรื่องว่าแล้วกันมานั่ง
งงมาก
Get well soon นะครับ Thank you ขอบคุณนะฮะผมก็ ว่า ผมว่านะ ผมต้องรีบหายละมันมีหลายอย่างมากๆที่ต้องรีบหายแล้วก็ต้องทำ
ใช่หายได้แล้วนานแล้ว
เป็นจะเป็นเดือนแล้วเนี่ยไม่หายไปเลย ช่วง หนึ่งผมป่วยหนักๆผมอดทนมากเลยนะ แต่ผมผ่านมาแล้วเพราะผมเก่ง
นูเอลอุ้ยผมมีชื่อนูเอลด้วยเหรอ จำ มีชื่อใหม่อีกแล้วนูเอล
วันนี้ก็ Friday Night นะฮะ ใช่ไหม ได้พักผ่อนแล้ววันนี้วันศุกร์แล้วดีใจกับทุกคนด้วยนะครับ <coughs> สำหรับใครที่ไม่ได้พักผ่อนก็ไม่เป็นไรนะ
จะบอกว่า
เดี๋ยวก็ได้พัก
ผมยังไม่ได้เก็บกระเป๋า
อ้าวทำไมไม่รีบเก็บล่ะไปพรุ่งนี้แล้วนะ
ต้องรีบกลับไปเก็บกระเป๋าและรีบนอน
แล้วกินข้าวเสร็จ ยัง
เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะขับรถกลับบ้านแล้วเนี่ย
อ๋อ นะครับทุกคน ให้โนอึล รีบกลับไปเก็บปลาเก๋า <coughs> กระเป๋า เก็บกระเป๋า แห่ปลาเก๋าเฮ้ยกระเป๋าเฮ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว อืม
พอเรากินอิ่มกางเกงเราก็จะแน่นขึ้น
เหรอแต่นี้เขามี ซิกแพค โนอึลเขามีซิกแพคแล้วทุกคนโนอึลเขา นมใหญ่กว่าผมนะตอนเนี้ย
ใครนะ
โนอึลเขา นมใหญ่กว่าผมแล้วนะ อกอะอก
กบ
นมใหญ่นมใหญ่
ใช่
อ่า
เป็นกำลังใจให้โนอึลครับพรุ่งนี้มีเล่นแท็ก
เอ
ผ่านสามารถไป
จะ รีบไปนะครับทุกคน
ส่งกำลังใจให้โนอึลได้นะครับผมวันนี้ทุกคน
ไปหา
โอ้ องขมอง ภูเขายอดเยี่ยมนะฮะโนอึลเป็นตัวแทนของผมเองจะเอาพลังของผมไป ใช้บนเวทีให้คุ้มค่าใช้โอกาสให้คุ้มค่า สู้เขา ไปคนเดียวได้ใช่ไหมเนี่ย ต้องฝากพี่ต้าอู่ดูแลเปล่า
ได้ ได้
เห็นนะมี ใครไปมั่งที่อ๋อน่าจะมีคนเดียว ให้เดี๋ยวฝาก
มีคนเยอะ
จะได้แบบ มีกำลังใจนะฮะ
ได้เหรอ
ขึ้นโชว์วันไหนนะ
23
23วันอาทิตย์ปะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อที่23วันอาทิตย์ก็มีงานโอ้ยผมก็มีงานที่จันทร์พอดีวันอาทิตย์ อืม อืม
รอบนี้ผมแอบเตรียมเพลงจีนไปเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยนะ เออ
แสดง ว่ามีเพลงจีนเพลงใหม่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
แอบเตรียมเพลงจีนจะเซอร์ไพรส์
ไม่บอก
อ่าแน่นอน
เนี่ยนะครับ
ตัว มีแฟนคำถามว่าอึนขึ้นเวทีกี่โมงครับ
อึนยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้
ว่าขึ้นกี่โมง
เดี๋ยว line up น่าจะประกาศเร็วๆนี้นะครับผมก็ฝากติดตามด้วย นะฮะ หรือประกาศไปแล้วไม่แน่ใจนะสามารถไปหา ดูได้ที่ นั่นแหละ โนอึลน่าจะเคยแชร์ไว้อยู่แล้วนะครับก็สามารถไป recheck กันได้นะฮะ
อ๋อขึ้นตอนทุ่ม 20นะทุกคน
นะวันที่20ครับผม ก็เวลาไทยประมาณ จีนจะห่างจากไทยประมาณ1 หรือ 2 ชั่วโมงนะ หนึ่งปะ
ห่างชั่วโมงเดียว
อืม 1 ทุ่มก็ประมาณ6:20เดี๋ยวดูผ่านไลฟ์แล้วกันเขาน่าจะมีไลฟ์สดแหละเนาะ อืมไม่รู้ ผมจะแอบ ดู ถ้าผมว่างนะ
เขาไปจันทบุรี
อ่ะใช่บอสไปจันทบุรีใช่ไหม
ได้
ไปยังไงนี้ ขับรถไปเหรอ
บินไป
อืม สู้ๆนะ
<laughs> ไม่ขับรถหลอกไกลเนี่ยนั่งรถตู้ไป
เอ้ย ระดับเสี่ยบอสละ
ไม่เสี่ยงขับรถมันอันตรายไงเราทำงาน เหนื่อยเนาะ
อ่า
ก็ต้องนอนรถพักผ่อน เพราะว่าช่วงนี้ก็หนาหนาแน่นแน่นมากไหนจะต้องซ้อมอะไรหลายๆอย่างใช่ไหม ซ้อมคอนเสิร์ตซ้อมโอ้โห
ไม่ใช่
เดือนหน้าก็จะมี fan meet สิงคโปร์อีกจะมีอะไรหลายๆอย่าง ไหนจะยับอีกเนาะก็เป็นกำลังใจให้ครับขอกำลังใจให้ผมกับโนอึลหน่อย
เพิบเพิบ ทุกคนครับเดี๋ยวผมอาจจะอยู่ด้วยได้ไม่นานนะ
ให้ ยูจะกลับแล้วใช่ไหม
ใช่ต้องขับรถกลับบ้านไปเก็บกระเป๋าทุกคนเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องบินแต่เช้า
โอเค เดี๋ยวผมรับช่วงต่อเอง
อะไรนะ
เดี๋ยวไลฟ์ต่อเอง โอ้ แม็ก แม็กแม็กตกใส่หัวนะ
โอเคครับทุกคน ผมอาจจะต้องขอตัวก่อนนะทุกคน ผมอาจจะต้องขออนุญาตกลับไปเก็บกระเป๋าแล้วก็
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
รีบนอนแต่หัวค่ำเพราะพรุ่งนี้
ไม่เป็นไรไปรีบกลับไปเก็บพักผ่อนครับ ไม่ไม่
รีบตื่นแต่เช้า บ๊ายบาย
บอยบอยบอ ยบอย
Bye guys, I gotta go.
ทุกคนนี่
See you in Shenzhen. Bye bye.
See you บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายหวานอาน
อัน
นี่ทุกคนผมจะพามา รู้จักกับสมาชิกใหม่นะมันคือ ตัวตุ่นใน จักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ Fantastic Beasts ใช่ไหมอ่ะ นี่ตัวนี้ชื่อแม็ก ตัวไหนชื่อซูเปอร์ดูเปอร์ไม่รู้แต่ตัวนี้ชื่อแม็ก น่ารักไหมอ่ะหมายถึงคนนี้อ่ะน่ารักหรือเปล่า <laughs> ทุกคนครับไหนๆ นนก็ไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ก็ เพิ่งnow release wrong one he I love you forever in YouTube Boss CKM ฝากด้วยนะครับผม นี่
ไม่ว่ามันจะนานสักเท่าไหร่ อยากให้รู้ ว่าที่ผ่านมาเธอจะไม่รักไม่ค่ามาเท่าไหร่ เพราะสำหรับฉัน มันมากไป จะสื่อความหมายให้เธอเข้าใจผ่านเสียงเพลง
พี่บอสพูดภาษาจีนได้ดีมาก
ขอบคุณที่เธอ
ช่วงนี้เรียนภาษาจีนครับผมวันนี้ก็ไปเรียนมาด้วย นี่เรียน กลัวพูด ผิดอ่ะ你吃饭了吗？你叫什么名字？我叫บอส你叫什么名字？นี่เรียนแบบเรียนอ่านพินอินแล้วก็ได้เรียนศัพท์นิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็เรียนเหมือนแบบว่า จำศัพท์ไม่ได้อ่ะไม่กล้าพูดกลัวพูดผิด นะฮะ Thank you so much for watching เดี๋ยวอีกสักประมาณ5นาทีผมลงแล้วดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใน Twitter นะครับผมตอนนี้ยังอินอยู่กับ MV เลยอ่ะ เรามาไลฟ์ขั้นหนึ่งพูดคุยกันก่อนนะฮะ ตึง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 你们你们你们可爱吗？ชิค กินเทียนหนีเลยมาคืออะไรอ่ะ What is this มันแปลว่าอะไรอ่ะใจโยใจโย ฮ่าฮ่าแม็กซูเปอร์แอะดูเปอร์ผมก็มีมุมน่ารักเหมือนกันนะ มันคือตุ่นอ่ะผมชอบตุ๊กตาที่แบบตาแป๋วๆอ่ะโอเคฮะก็ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ MV ปล่อยแล้วนะครับผมยองวันฮีสลังเฮโยนะครับผมที่ YouTube นะฮะพูดเลยว่าเพลงนี้มันเขาพูดว่าไงอ่ะคือมันจะสมบูรณ์แบบไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีทุกคนคือเพลงนี้ผมแต่งไว้นานมากๆแล้วอ่ะประมาณปี2อ่ะหลายปีมาก2 ถึง 3-4 ปีแล้วเนี่ยแหละเพราะแบบแต่งไว้แล้วแล้วเหมือนแบบพอมันแต่งมันก็ไม่สมบูรณ์ไม่เสร็จสักทีแต่พอเวลาผ่านไปเชื่อไหมว่ามันแบบพอมาอยู่แบบถึงทุกวันนี้เราได้เรียนรู้ได้เจออะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราก็มาเพิ่งค้นพบว่าอ๋อจริงๆแล้วความรักอะมันก็ไม่ได้ต้องแปลว่าจะอยู่ในรูปแบบของของแบบฉันรักเธออะไรเสมอไปมันความรักไม่ต้องคือมันความรู้สึกไม่ต้องขึ้นอยู่กับความคาดหวังของอะไรเลยมันก็มีความสุขอะไรเงี้ยมันผมแบบผม <coughs> ผมรักทุกคนแต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังให้ทุกคนต้องเป็นแบบที่ผมอยากให้เป็นอะไรเงี้ยคือผมรักทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นความหวังดีมันไม่ต้องแบบต้องรู้สึกทุกข์ใจหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าเราไม่ได้แบบคือเราให้เขาเป็นแรงขับเคลื่อนของเราเราไม่ได้เอาเขามาเป็นทุกอย่างของเราอะไรเงี้ยเรา happy เรามีความสุขเรามีความสุขกับเขาเรามีกำลังใจที่ดีแล้วก็มีจากเขาอะไรเงี้ยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมกับเพลงยองวอนฮีนะฮะเพลงนี้มันคือความหมายจริงๆอ่ะสรุปสุดท้ายเลยก็เข้าใจอ่ะรู้เลยได้เข้าใจอ่ะว่ายองวอนฮีสลังเฮโยอ่ะฉันจะรักเธอตลอดไปอ่ะฉันจะรักเธอตลอดไปในที่นี้คือคำว่าตลอดไปไม่มีจริงถูกไหมครับแต่การที่ได้รักใครสักคนหนึ่งแล้วเราไม่ได้เอาความคาดหวังไปไว้อยู่ที่เขาอะ มันคือความหวังดีแหละนั่นแหละมันคือความรักที่เป็นนิรันดร์มันคือความรักที่เป็น forever มันเป็นความรักที่ตลอดไปจริงๆอย่างที่ว่าวันหนึ่งเราจะเติบโตในทิศทางที่มันแยกกันไปแต่คือความรักที่เรามีให้กันมันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นกำลังใจที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยเรายินดีในทุกๆการเติบโตในทุกๆการเรียนรู้ในทุกการเดินทางอะไรเงี้ยมันแบบมันเป็นความรักที่เย็นสบายมากมันเป็นความรักที่แบบ เราสบายใจเราแบบ มันเป็น แบบ positive มากๆอย่างเงี้ยผมอยากให้ทุกคนลองฟังแล้วลองแบบ ลองจินตนาการว่า คนที่ฟังเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกหรือว่าคนที่อยากมอบให้อะไรเงี้ยครับผมก็จะได้เข้าใจว่าที่ผมพยายามสื่อผมต้องการสื่ออะไรแล้วก็ MV ที่ถ่ายทอดมาผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างในทั้งการดำเนินการ ตั้งแต่ต้นเพลงเนาะจนถึงปลายเพลงคือเส้นเรื่องหรือการเล่าเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว นะครับผมใครคิดยังไงหรือว่า <coughs> มีความคิดอะไรยังไงก็สามารถ พิมพ์มาได้แท็กยองวันฮี Official MV ได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ยังอ่านอยู่นะโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับผม สำหรับเพลงยองวันฮีนะก็ผ่านไปแล้วแล้วก็มี การท่านด้วยนะครับผมเพลงภาษาจีนเพลงแรกของผมนะครับผมก็ปล่อยไปแล้วก็สามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเหมือนกันนะครับผม <coughs> ตั้งใจมากๆนะฮะผม แล้วก็ เร็วๆนี้ เรื่องคอนเสิร์ต มีหลายคอนเสิร์ตเลยครับมียับใช่ไหมจิ้นกันให้ยับมีแฟนมีตติ้ง สิงคโปร์ <coughs> แล้วก็จะมีอะไรเร็วๆนี้ก็ได้นะเซอร์ไพรส์เดือนหน้า อาจจะมีอะไรมาบอกมาประกาศ รอติดตามนะครับผมแต่ผมไม่บอกหรอกนะว่าอะไรแต่ก็จะพยายามเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดนะฮะแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม thank you for watching this live see you next time love you thank you love you so much bye bye ขอบคุณนะครับ谢谢你们谢谢谢谢姐姐谢谢谢谢哥哥谢谢妹妹妹 <laughs> 谢谢弟弟 bye bye ขอบคุณครับ thank you so much love you too see you next time good night sweet dream 晚安 bye bye stay safe bye.